เวลาผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ค่ะท่านผู้ชม เฮามาเบิ่งผลงานนะคะ งอกดีบ่ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะคะ ก็กำลังทยอยขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ อันนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดละค่ะท่านผู้ชม มีทั้งรุ่นที่งอกขึ้นมาก่อน รุ่นที่งอกมาทีหลัง แล้วก็รุ่นที่เพิ่งงอกลิบๆนี่ก็มีนะคะ มีหลายรุ่นค่ะ มันงอกบ่พร้อมกัน สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ครูหนูเพียรสิมาพาท่านผู้ชมนำเมล็ดมะละกอที่งอกแล้วลงปลูกในดินแบบง่ายนะคะ เพาะเทื่อเดียวแล้วเลยค่ะท่านผู้ชม บ่ต้องมาทยอยปลูกไปทีละเม็ดทีละเม็ดนะคะ วิธีนี้สิง่าย ปลูกแล้วเทื่อเดียว ถ้าบัดเพิ่นงอก เฮาก็ค่อยทยอยแยกเพิ่นลงกระถาง บ่ต้องมาเสียเวลาคอยเปิดเบิ่งทีละมื้อละมื้อแล้วก็ทยอยไปลง อันแบบนั้นนั่นเหมาะสำหรับผู้ที่มีเวลาหลายๆนะคะ เมล็ดที่นำมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งมื้อนี้เป็นเมล็ดมะละกอพันธุ์ดำเนินนะคะ ที่อยู่ในสวนของครูหนูเพียรเองค่ะ ได้เก็บเมล็ดโดยการนำมาผึ่งลมไว้หนึ่งเดือนนะคะ แต่ว่าบ่ได้ล้างเนื้อเยื่อหุ้มเมล็ดออก พอจะเอามาเพาะก็ค่อยมาแช่น้ำแล้วก็มาบีบออกมาล้างออกภายหลังนะคะ ก็ได้ผลดีค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะเข่งพลาสติกเฮาจะนำเมล็ดมะละกอที่งอกแล้วมาปลูกลงในเข่งพลาสติกนะคะ ซึ่งเป็นเข่งปุ๋ยหมักค่ะท่านผู้ชม ครูหนูเพียรหมักปุ๋ยหมักลงนี่โดยใส่เศษวัชพืชสลับกับขี้งัวนะคะ ผ่านไปประมาณสามเดือนละค่ะ เข่งนี่ย่อยสลายกลายเป็นดินละค่ะท่านผู้ชม คือปุ๋ยหมักของครูหนูเพียรทุกเข่งจะจบลงด้วยขี้งัวนะคะท่านผู้ชม และพอดีเข่งนี่นี่ครูหนูเพียรเอาดินมาทับถมขี้งัวอีกที่หนึ่งนะคะ เพื่อว่าเวลาเขาย่อยสลายแล้วเราจะสามารถใส่ได้เลยนะคะ นี่ค่ะเราก็จะเอาเมล็ดมะละกอที่งอกแล้วมาโรยลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ เมล็ดมะละกอที่เราบ่มไว้ในผ้าขาวบางมันงอกแล้วแบบนี้ งอกพึบแบบนี้เราก็เอาไปโรยพรึบลงเลยนะคะ เอาโรยลงไปเลย เวลาเราหยิบเราจับก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่าเขาเกิดรากแล้วเราก็ต้องจับเบาๆ วิธีนี้นี่ครูหนูเพียรสิบ่มไว้ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะ ทั้งเมล็ดที่งอกก่อน ทั้งเมล็ดที่งอกหลัง รวมทั้งเมล็ดที่ยังบ่งอกนะคะ ก็เอามาลงในทีเดียวกันในข้าวเดียวกันเลย นี่นะคะ เมล็ดที่ยังบ่งอก เฮาก็บ่ต้องรอนะคะ เฮาก็เอาลงไปเลย เอาไปโรยใส่เข่งเดียวกันเลยค่ะ นะคะ เมล็ดที่ยังบ่งอก เฮาก็โรยเลยค่ะ คืองอกบ่งอกก็ให้เขาอยู่ในนี่เลย แล้วเฮาค่อยมาเบิ่งผลลัพธ์ทีหลังนะคะ หลังจากเวลาผ่านไปแล้ว หนึ่งถึงสองคืนนะคะ เขาก็จะงอกขึ้นมาแล้ว หลังจากนั้นเฮาก็จะนำดินที่ปรุงดีแล้วไปโรยทับอีกทีหนึ่งนะคะ ดินที่ปรุงดีแล้วคือดินจั่งใด คือดินเก่าผสมดินใหม่นะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยเปลือกไข่ แล้วก็ใส่เศษถ่านนะคะ ถ่านทุบ ถ้าบ่มีเศษถ่านน้อยๆ เราก็ใส่วิธีทุบนะคะ ใส่แค่นิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็พอ หนึ่งช้อนปลูกค่ะ กะดินนิดนึงนี่นะคะ นี่ค่ะ บ่ถึงครึ่งกะละมัง นี่คือปุ๋ยเปลือกไข่นะคะ ที่ครูหนูเพียรเฮ็ดไว้นะคะ ท่านผู้ชม เปลือกไข่นี่บ่ถิ่มเลยค่ะ เอามาบดด้วยเครื่องปั่นเลยนะคะ มันก็จะเป็นผงขาวๆนี่ค่ะ ใส่นิดเดียวนะคะ ใส่นิดเดียวประมาณ ประมาณซ้ำนี่นะ เมื่อกี้นี่บ่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่ง พอเราผสมลงกับดินแล้ว มันก็จะเห็นลิบๆนะคะ จะบ่หลายนะคะ ท่านผู้ชม นี่ค่ะ จะเห็นสีขาวลิบๆนะคะ คือเขาจะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยธาตุอาหารที่พืชต้องการนะคะ แล้วก็มีความเชื่อว่าพวกศัตรูพืชที่คืบคลานไปกับดินนี่เขาจะบ่มักเปลือกไข่ เพราะว่ามันจะระคายเคืองผิวเขานะคะ พวกหอยทาก หอยเวียน ทากลิ้นหมานี่ค่ะ พอเขามาเจอเปลือกไข่แบบนี้เขาก็จะบ่มักค่ะ เขาจะหลีกหนีไปทางอื่น นี่นะคะ เอาโรยทับเข้าไปค่ะ โรยแค่มิดนะคะ บ่โรยหลาย แค่บ่ให้มองเห็น บ่ให้มองเห็น เอ่อ เมล็ดมะละกอที่เขางอกขึ้นมาแล้วนั่นนะคะ ทั้งที่งอกและบ่งอกค่ะ เราก็ถมเลย นี่ค่ะ แล้วล่ะค่ะ บ่หนานะคะ ถมแค่บ่ให้มองเห็นน่ะก็โอเคแล้ว ประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะคะ คือกันกับคลิปก่อนๆที่ครูหนูเพียรบอกว่าให้เจาะรูลงไป ใส่ไม้ตะเกียบเจาะรูลงไปหนึ่งเซนติเมตรนะคะ ถ้าเฮ็ดวิธีนี้ก็ประมาณเดียวกัน ความลึกของเม็ดที่เฮาเพาะลงดินนะคะ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งลืมบอกท่านผู้ชมไปก็คือ วิธีการที่ครูหนูเพียรเล่ามาทั้งหมดนี้นะคะ อยากให้ท่านผู้ชมให้เพาะในเวลาเย็นนะคะ ถ้าเป็นตอนเช้าหรือเวลากลางวันก็ขอให้เลือกมื้อที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ท่านผู้ชม มื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ ครูหนูเพียรก็มาลงมือเพาะเมล็ดมะละกอลงในดินนะคะ ช่วงเวลาประมาณสามโมงเช้าค่ะ แต่ว่าแดดบ่มีนะคะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะมื้อนี้ เพราะว่าครูหนูเพียรได้ได้เฮ็ดเบิ่งแล้ว เปรียบเทียบเบิ่งแล้วนะคะ มันมีแนวโน้มว่าถ้าเราเฮ็ดตอนแดดจัดๆในเวลากลางวันนะคะ จะมีผลต่อการงอกค่ะท่านผู้ชม แบบแทบจะบ่งอกเลย เพราะว่าอาจจะได้รับกระทบกระเทือนจากแสงแดดที่แดดเกินไป เพราะว่ารากมะละกอมันก็อ่อนแอเนาะ หลังจากที่เฮาหยิบเฮาจับ จับไปจับมาหว่านไปหว่านมาท่ามกลาง เอ่อ แดดร้อนเปรี้ยงๆนะคะ มันก็บ่ไหวค่ะ แม้ว่าเฮาจะเฮ็ดในร่ม แต่ว่าในที่สุดแล้วเฮาก็ต้องเอามาใส่แดดแม่นบ่คะ หรือแม่นบ่เอามาใส่แดด ความร้อนของแดด อายร้อนของแดด หรือว่าสภาพอากาศที่อบอ้าว ร้อน เปลวแดดนะคะ เขาก็จะรับบ่ไหวนะคะ หรือว่าสภาพอากาศอาจจะแห้งเกินไปนะคะ มันจะบ่คือมื้อใดที่แบบครึ้มฟ้าครึ้มฝน สภาพอากาศความชื้นสัมผัสในอากาศมันหลายกว่า ต้นมะละกอเขาก็จะงอกได้ดีกว่าค่ะ การรดน้ำเบาๆจากบัวรดน้ำจะเฮ็ดให้รากของเมล็ดมะละกอเชื่อมกับดินได้ดีนะคะ อย่าลืมนะคะขั้นตอนสำคัญค่ะ เสร็จแล้วก็เอาเข่งใบนี้ตั้งไว้ในที่ที่ชุ่มชื้นนะคะ อย่าให้อยู่ผู้เดียวในแดดเปรี้ยงๆนะคะท่านผู้ชม ก็ให้มีให้อยู่ท่ามกลางความชุ่มชื้นของพืชอื่นๆนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ แล้วก็จะมีพี่เลี้ยงมีกอกล้วยมีต้นบักฮุงคอยบังแดดให้บ้างนะคะ บ่แม่นว่าเอาไปตั้งไว้ในที่แบบแดดเปรี้ยงๆนะคะ เวลาผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ค่ะท่านผู้ชม เฮามาเบิ่งผลงานนะคะ งอกดีบ่ ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะคะ ก็กำลังทยอยขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ อันนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดละค่ะท่านผู้ชม มีทั้งรุ่นที่งอกขึ้นมาก่อน รุ่นที่งอกมาทีหลัง แล้วก็รุ่นที่เพิ่งงอกลิบๆนี่ก็มีนะคะ มีหลายรุ่นค่ะ มันงอกบ่พร้อมกัน นี่นะคะ ผลงานการหว่านเมล็ดมะละกอค่ะ หนึ่งสัปดาห์ผ่านไปก็ได้ผลแบบนี้แล้วนะคะ ค่ะหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะคะ ที่กำลังคิดที่จะหว่านเมล็ดมะละกอ มีในบักฮุงของเจ้าของอยากหว่านลงดินแบบง่ายๆนะคะ ก็เฮ็ดแบบที่ครูหนูเพียรว่ามานี่นะคะ ได้ผลค่ะบ่ต้องห่วงค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะ เห็นเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วนะคะ สรุปว่าเฮ็ดจั่งใดแน่อ่ะอันดับแรกเฮาเฮาก็เฮ็ดให้เมล็ดของมะละกองอกซะก่อนนะคะ งอกรากเสร็จแล้วเฮาก็เอามาหว่านลงบนดินนะคะ ที่เฮาเชื่อว่ามันเป็นดินดีนี่แหละค่ะ ก็คือดินที่เป็นปุ๋ยหมักอยู่ที่เข่งพลาสติกของครูหนูเพียรนี่นะคะ เสร็จแล้วพอหว่านแล้วเฮาก็โรยด้วยดิน ดินที่เฮาปรุงดีแล้วนะคะ ปรุงจั่งใดครูหนูเพียรก็ได้เว้าไปแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็รดราดด้วยน้ำแล้วก็ตั้งไว้ในที่ที่มีความชุ่มเย็นนะคะ อย่าเอาไปสู่แดดว่าซั่นเถาะ หนึ่งสัปดาห์เขาก็จะได้แบบนี้แล้วนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ ส่วนว่าเฮาจะเอาไปปลูกบาดใดต้องรอให้ได้จักมื้อขนาดส่ำใด เฮาจั่งสิเอาไปลงกระถางเจริญเติบโตแล้วก็นำไปปลูกต่อไปนะคะ คอยติดตามคลิปต่อไปนะคะท่านผู้ชม ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ไปให้ผู้อื่นเบิ่งนำนะคะ อย่าลืมกดติดตามครูหนูเพียรเพื่อเป็นกำลังใจแหน่เด้อค่ะ กดกระดิ่งนำค่ะท่านผู้ชมเพื่อรับเทคนิคใหม่ๆ ข้อมูลใหม่ๆในหัวในสวนของครูหนูเพียรอยู่เป็นประจำนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ